ชาติบ้านเมือง รักษาสถาบัน รักษา ประชาชน ในเวลาเดียวกันรักษาความ ถูกต้อง รักษาความถูกต้องถูกต้อง ในประเทศ ให้เป็นไปตามตาม วัฒนธรรม ของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่ เก่าแก่มีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์ มีสถาบันมีประชาชน ตลอดจนบรรพบุรุษของเรา ก็ได้ทุ่มเทรักษาบ้านเมืองมา พ้น ความวุ่นวายพ้นอุปสรรคมามากมาย เพราะฉะนั้นราชองครักษ์ก็คือรักษา สืบทอด สืบสานต่อยอด ทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง ทำ ในสิ่งที่เป็นผลดี ต่อ ส่วนรวมต่อประชาชน โดย นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง วัฒนธรรม และนึกถึง ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติ เพราะว่าประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณี ของประเทศ ค่านิยมที่ถูกต้อง ของประเทศ ไม่ใช่สิ่งล้าสมัยเป็นสิ่งที่จะต้อง ดำรงรักษาต่อไป คือรักษาชาติ